ที่ทรานซิลเวเนีย ปี หนึ่งแปดแปดเจ็ด ชาวบ้านกำลังเคลื่อนพลไปที่ปราสาทแดรกคิวล่า เนื่องจากที่นั่นกำลังมีการสร้างปีศาจแฟรงเกนสไตน์ วิกเตอร์กำลังภูมิใจกับผลงานของเขาไม่ถึง ห้า นาที ก็พบว่าชาวทรานซิลเวเนียที่ไม่พอใจในผลงานของเขาพยายามที่จะบุกเข้าปราสาทมา เขาแดรกคิวล่าซึ่งเป็นเจ้าของปราสาทกำลังชื่นชมในผลงานของวิกเตอร์เป็นอย่างมาก แต่วิกเตอร์นั้นกลับตัดสินใจที่จะหนีไปพร้อมกับแฟรงเกนสไตน์ แดรกคิวล่ารู้สึกโกรธมาก ที่เขายกปราสาทและทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้วิกเตอร์ใช้เป็นห้องทดลอง เพื่อที่จะยืนยันว่านี่คือชัยชนะของวิทยาศาสตร์เหนือพระผู้เป็นเจ้า แดรกคิวล่าคิดจะใช้แฟรงเกนสไตน์เพื่อทำให้ลูกๆของเขามีชีวิต แต่วิกเตอร์นั้นไม่ยอมที่จะเอาแฟรงเกนสไตน์ซึ่งเปรียบเสมือนลูกของเขาไปทำอย่างนั้น วิกเตอร์จึงขอร้องอีกอร์ซึ่งเป็นคนงานของที่นี่ให้ช่วยเขา แต่อีกอร์ปฏิเสธ เมื่อไม่มีทางเลือกวิกเตอร์จึงงัดดาบขึ้นมาสู้ แต่ก็ทำอะไรแดรกคิวล่าไม่ได้ เพราะแดรกคิวล่านั้นตายไปแล้ว เมื่อลูกน้องคิดที่จะหันคมดาบใส่แดรกคิวล่าจึงทำการปลิดชีพเขาด้วยตัวเอง จังหวะนั้นแฟรงเกนสไตน์ได้คืนชีพและเข้าต่อสู้กับแดรกคิวล่าพร้อมกับพาวิกเตอร์หนีไป เมื่ออีกอร์เห็นแฟรงเกนสไตน์หนีไปได้ เขาจึงแกล้งตะโกนเรียกเพื่อให้ชาวบ้านรู้ ชาวบ้านจึงเปลี่ยนเป้าหมายไปที่กังหัน เมื่อมาถึงชาวบ้านไม่รอช้าปากองไฟเข้าใส่ทันที จากกังหันลมกลายเป็นกังหันไฟ แดรกคิวล่ารู้เรื่องจึงรีบตามมาช่วยแฟรงเกนสไตน์ไว้ การมาของราชวงศ์แดรกคิวล่าทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวเป็นอย่างมาก แต่ว่าสายเกินไป ทั้งวิกเตอร์และแฟรงเกนสไตน์ถูกไฟคลอกจนตายหมดแล้ว เหลือไว้เพียงความเศร้าในเบ้าที่ไม่มีน้ำตาของครอบครัวแดรกคิวล่า หนึ่งปีต่อมาที่ปารีส Van Helsing พบกับศพหญิงสาวปริศนา กับหลักฐานที่บ่งบอกถึงคนร้าย มวนบุหรี่ขนาดใหญ่ ด้วยความใจกล้าเขาสะกดตามรอยคนร้ายมา และพบกับปีศาจขนาดใหญ่ร่างกายคล้ายมนุษย์ ปีศาจโชว์การพ่นควันเป็นวง พร้อมกับแดกบุหรี่เข้าไป ปีศาจไฮแกล้งทำเป็นพูดคุยและเปิดด้วยหลังแหวน ต่อด้วยเอาระฆังขัง Van Helsing ไว้ Van Helsing แกล้งว่าหนีออกจากระฆังไปแล้ว แต่ที่จริงแล้วเขาแอบอยู่ใต้ระฆัง และตัดแขนดอกเตอร์ไฮจนกลายเป็นเดชไอ้ด้วน ดอกเตอร์ไฮโกรธมาก เขาจึงจับ Van Helsing โยนลงมาจากตึก แวนใช้จังหวะนั้นยิงตะขอไปที่กลางตัวของดอกเตอร์ไฮและพยายามดึงปีศาจให้ร่วงลงมา แต่ปีศาจนั้นแรงเยอะกว่า เขาจึงลาก Van Helsing จนตัวเองร่วงตกตึก ถูกเหวี่ยงไปมาโดยสลิง ทิ้งดิ่งเหมือนกับโยโย่ และตกลงมาตายด้วยร่างมนุษย์ธรรมดา เมื่อทุกคนเงยหน้าขึ้นมาก็พบกับ Van Helsing เขาจึงถูกตราหน้าว่าเป็นฆาตกร ที่นครรัฐวาติกันสถานที่ประจำของ Van Helsing เขามักจะมาที่นี่เพื่อสารภาพบาปแก่บาทหลวง เบื้องหน้าอาจจะเป็นเช่นนั้น แต่เบื้องหลัง โบสถ์เลี้ยงดู Van Helsing ในฐานะนักล่าปีศาจเพื่อทำงานให้กับเบื้องบน จักรวรรดิมีเปลี่ยน รัฐมีมามีไป แต่ศาสนาอยู่เคียงข้างมนุษย์มาแต่โบราณกาล เป็นปราการสุดท้ายในการต่อสู้กับปีศาจ บาทหลวงสอนให้เขาเห็นความสำคัญขององค์กรนี้ และจะส่ง Van Helsing ไปอีกฟากของโรมาเนีย ที่ซึ่งเป็นที่อยู่ของแดรกคิวล่า กษัตริย์วาลาเรียสสาบานว่าตระกูลของเขาจะไม่ขอขึ้นสวรรค์จนกว่าจะกำจัดแดรกคิวล่าไปจากมาตุภูมิ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังทำไม่สำเร็จจนคนในตระกูลจะไม่เหลืออยู่แล้ว เจ้าชายเวลเคนและเจ้าหญิงแอนนาคือทายาทสองคนสุดท้ายของตระกูล หากสองคนนี้สิ้นชีพก่อนที่แดรกคิวล่าจะตาย วิญญาณเก้าชั่วโคตรของตระกูลนี้ก็จะไม่ได้ขึ้นสวรรค์ ตระกูลนี้หลั่งเลือดพลีชีพเพื่อศาสนา และได้ฝากพัสดุชิ้นสำคัญไว้กับศาสนจักร โดยที่ศาสนจักรก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ว่ามันมีตราสัญลักษณ์เหมือนกับแหวนของ Van Helsing ถ้าอยากรู้เรื่องอดีตของเจ้าจงไปที่ทรานซิลเวเนีย บาทหลวงไม่ได้กล่าวเพราะเขาพูดภาษาไทยไม่ได้ อีกด้านคลาวซึ่งเป็นนักประดิษฐ์อาวุธของศาสนจักร และยังเป็นคู่หูของ Van Helsing เขาพา Van Helsing มาจัดเตรียมอาวุธเพื่อไปสู้กับแวมไพร์ แต่ Van Helsing ถูกใจปืนมากกว่า เขาจึงพามาดูอาวุธที่ประดิษฐ์มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ หลังจากเตรียมของเสร็จคลาวก็ตกใจเพราะว่าคนที่ต้องไปกับแวนก็คือเขานั่นเอง อีกฟากของโลกที่ทรานซิลเวเนีย เจ้าชายเวลเคนกำลังใช้ตัวเองเพื่อเป็นเหยื่อล่อให้มนุษย์หมาป่าออกมา หลังจากจับมันใส่กรงได้ ชาวบ้านจึงรุมกันยิงมนุษย์หมาป่า หลังจากฝึกยิงปืนมานานนับห้านาที ชาวบ้านสอยให้เข้าที่เชือก ทำให้แอนนาน้องสาวของเวลเคนตกอยู่ในอันตราย เธอวิ่งหนีตายอย่างสุดกำลังจนมาเจอหน้าผา เวลเคนออกมาใช้กระสุนเงินเพื่อช่วยน้องสาวไว้ แต่แล้วเขาก็ตกหน้าผาไปพร้อมกับมนุษย์หมาป่า แอนนาได้แต่ยืนร้องไห้และอ้อนวอนขอให้พระเจ้าช่วยเราด้วย ทางด้านคนงานของพระเจ้าเองก็กำลังเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อช่วยตระกูลนี้ เมื่อมาถึงหมู่บ้านเขาก็ได้รับการต้อนรับที่ไม่สู้ดีนักจากคนอื่นๆ ขอต้อนรับสู่ทรานซิลเวเนีย เสียงของสัปเหร่อกล่าวขึ้น พร้อมกับบรรยากาศอึมครึมในหมู่บ้าน เจ้าหันมานี่ เสียงของแอนนาดังขึ้น ทั้งคู่ทำการเจรจากัน ระหว่างที่เจรจา Van Helsing ก็งัดหน้าไม้ขึ้นมา เมื่อมองขึ้นไปก็พบกับชายาแวมไพร์สามตน ชาวบ้านจึงพากันวิ่งหนีอย่างชุลมุน กำลังของมันทำให้เกิดโคลอนได้เลย Van Helsing ยิงมันจนบินทะลุหลังคา และพบว่าลูกดอกธรรมดานั้นใช้ไม่ได้ผล คลาวจึงให้ใช้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ แต่ความไวเป็นเรื่องของปีศาจ มันแย่งน้ำมนต์ไปหน้าตาเฉย คลาวจึงเสนอให้ใช้น้ำมนต์จากโบสถ์ แวมไพร์พยายามขวางเขาไว้จนสุดกำลัง แต่พระเจ้าก็เข้าข้าง เมื่อได้โอกาสเขาจึงรีบวิ่งไปที่น้ำศักดิ์สิทธิ์ จุ่มมันลงพร้อมก็หันหน้าไม้มาที่แวมไพร์ เขารัวไม่ยั้งจนร่างมันติดกับหลังคาโบสถ์ ด้วยฤทธิ์ของน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ร่างของแวมไพร์จึงค่อยๆสลายไป ตัวที่เหลือจึงรีบบินหนีกลับรัง เมื่อเหตุการณ์สงบชาวบ้านกลับออกมาโห่ร้อง ไม่พอใจที่ Van Helsing ไปฆ่าเมียของแวมไพร์ สัปเหร่อจึงอธิบายว่าแวมไพร์มันจะออกล่าก็ต่อเมื่อมันหิว แต่หลังจากนี้มันคงล่าเพื่อล้างแค้น หลังจากที่ชาวบ้านรู้ว่าเป็น Van Helsing ชาวบ้านจึงเข้าใจ อ๋อ นักล่าปีศาจนี่เอง ทางด้านแดกคูล่าและชายาของเขารู้สึกเศร้าเป็นอย่างมากที่ต้องเสียเพื่อนไป แต่แดกคูล่าก็ปลอบว่า
เดี๋ยวข้าหาเพิ่มได้
หลังจากนั้นเขาก็แนะนำสมาชิกใหม่ พร้อมประกาศสงครามกับดวงวิญญาณทุกดวง ที่บ้านวาลาเรียส บ้านหลังเก่าของแดกคูล่า และเป็นบ้านปัจจุบันของแอนนา Van Helsing ฉีดยาสลบใส่เธอ เมื่อเธอตื่น เธอจึงรีบหา Van Helsing ด้วยความโมโห เธอพบเข้ากับรอยเท้าประหลาด มันคือมนุษย์หมาป่านั่นเอง เมื่อแสงของพระจันทร์หายไป ร่างของพี่ชายก็ปรากฏตรงหน้าเธอ เมื่อจันทร์เต็มดวงกลับมาสว่างอีกครั้ง เธอจึงรู้ว่าพี่ชายของเธอเป็นมนุษย์หมาป่าไปแล้ว โชคดีที่ Van Helsing มาช่วยไว้ได้ทันและมนุษย์หมาป่าก็หนีไป ระหว่างล่ามนุษย์หมาป่าเขาบังเอิญเจอเข้ากับสัปเหร่อขณะที่ขุดหลุมศพสัปเหร่อได้เตือน Van Helsing ว่าคนเราตายได้ตลอดเวลา ซึ่งก็เป็นจริงอย่างที่เขาพูด เขาตายหลังจากพูดคำนั้นออกมาแดกคิวล่าได้ใช้กำลังบังคับเวลเคนให้ทำหน้าที่แทนแฟรงเกนสไตน์ในขณะเดียวกันพวก Van Helsing ก็ลอบเข้าปราสาทมา ที่ด้านบนของปราสาทเวลเคนถูกใช้เป็นตัวล่อรับพลังงานไฟฟ้า เพื่อคืนชีพให้ลูกๆแดกคิวล่าลูกๆของแดกคิวล่าจึงสามารถมีชีวิตได้อีกครั้ง ครอบครัวของเขาภูมิใจเป็นอย่างมาก จึงฉลองด้วยการพาลูกๆออกล่าในคืนแรก แต่มีชายคนหนึ่งเอาปืนมาไล่ยิงลูกๆของเขาแดกคิวล่ากล่าวชื่นชมถึงความกล้าหาญของ Van Helsing ที่กล้ามาที่นี่ ที่หมู่บ้านทรานซิลเวเนีย ชาวบ้านกำลังตกใจในการมาของฝูงแดกคิวล่าฝูงใหญ่ คลอได้ช่วยชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งไว้ เธอถามคลอว่าอยากได้อะไรเป็นการตอบแทน คลอจึงขอมีอะไรกับเธอเป็นการตอบแทน ท่านเป็นพระจะทำได้อย่างไร พอดีข้าเป็นพระที่ไม่ธรรมดายังพอก่อสร้างกรรมได้ หลังจากนั้นลูกๆแดกคิวล่าก็ตายลง เนื่องจากการคืนชีพนั้นยังไม่สมบูรณ์ เมื่อออกจากปราสาทแดกคิวล่ามาได้ พวกเขาจึงมานั่งพักกันที่กังหันลม และตกลงมายังชั้นใต้ดินบริเวณนั้น หลังจากคลอเสร็จภารกิจ เขาบังเอิญเจอปุ่มลับบนกำแพง ใจความว่า werewolf เท่านั้นที่สามารถกำจัดแดกคิวล่าได้ ที่ชั้นใต้ดินของกังหันลม Van Helsing บังเอิญเจอเข้ากับแฟรงเกนสไตน์ที่ยังไม่ตาย แฟรงเกนสไตน์ได้บอกว่าแดกคิวล่าจำเป็นต้องใช้ตัวเขาในการคืนชีพอย่างสมบูรณ์ให้ลูกๆของมัน แวนจึงคิดแผนส่งตัวแฟรงเกนสไตน์ไปยังที่ที่ปลอดภัย โดยการนั่งรถม้าที่เร็วที่สุดของทรานซิลเวเนีย ถ้าเทียบกับสมัยนี้ก็คงจะเป็นรถไฟความเร็วสูง แต่แดกคิวล่าก็ตามมาได้ทัน แวนจำเป็นต้องใช้ทางที่มีสะพานขาดอย่างไม่มีทางเลือก เขากระโดดข้ามมันไปแต่ตู้นั้นกลับไม่พ้นหน้าผา แดกคิวล่าจึงรีบบินลงมาเพื่อช่วยชีวิตแฟรงเกนสไตน์ไว้ และตายด้วยแผนของ Van Helsing ทางด้านแฟรงเกนสไตน์นั้นแท้จริงแล้วอยู่ในรถของแอนนา แต่มนุษย์หมาป่าก็ตามคันนี้มาได้ทัน แวนสังหารมนุษย์หมาป่าลงได้ในที่สุด แอนนาจึงได้ล่ำลาพี่ชายของเธอเป็นครั้งสุดท้าย ส่วนแวนนั้นก็มีบาดแผลจากการถูกกัด หมายความว่าเขาก็มีโอกาสกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่านั่นเอง แวมไพร์เสนอที่จะแลกแฟรงเกนสไตน์กับแอนนาที่จับไป แล้วแวนก็นำแฟรงเกนสไตน์มาซ่อนไว้ที่หลุมศพแห่งหนึ่ง ภายในงานแดกคิวล่าได้เชิญแอนนามาเป็นเมียเขาอีกคน แต่แอนนาปฏิเสธ แวนใช้จังหวะนั้นก่อความวุ่นวายและชิงตัวแอนนาไป ทางด้านแดกคิวล่าไม่จำเป็นต้องใช้แอนนาอีกต่อไปแล้ว เพราะเขาได้แฟรงเกนสไตน์มาไว้ในครอบครอง ที่จริงแล้วงานเลี้ยงนั้นเต็มไปด้วยปีศาจจำนวนมาก ระหว่างที่กำลังจะหนี คลอได้ใช้อาวุธสุดไฮเทคในการฆ่าแวมไพร์ยกลัง ซึ่งเขาคิดค้นมันมา สิบสอง ปีไม่รู้ว่าใช้ทำอะไร จนวันนี้ และแฟรงเกนสไตน์ก็ถูกนำตัวไปที่ปราสาทหลังใหญ่ของแดกคิวล่า พวกเขาจึงตามมาที่ปราสาทแต่ก็ไม่เจอใครเพราะว่ามันเป็นปราสาทคนละหลังกัน พวกเขาจึงกลับมาที่หมู่บ้าน คลอจึงเล่าว่าแดกคิวล่าเป็นลูกชายของมหาอัศวินวาลาเลียสซึ่งเป็นต้นตระกูลของแอนนา เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อแดกคิวล่าถูกฆ่าโดยมือซ้ายของพระเจ้า เขาจึงขายวิญญาณให้ซาตานเพื่อมีชีวิตอีกครั้ง เขาจึงจับลูกชายขังไว้ที่ปราการน้ำแข็งหลังประตูมิติที่กลับออกมาไม่ได้ ซาตานจึงจำเป็นต้องให้ปีกแก่แดกคิวล่า เขาจึงบอกเกี่ยวกับสิ่งที่ฆ่าแดกคิวล่าได้คือ werewolf พวกเขาจึงรีบตรงมาที่กำแพงที่มีแผนที่ที่ซึ่งพ่อของแอนนานั่งมองภาพวาดนี้ทั้งวัน พร้อมก็เจอข้อความส่วนท้ายที่หายไป แวนนึกขึ้นได้ว่าเขามีส่วนหนึ่งของแผนที่ที่หายไป เมื่อต่อมันจนเสร็จ พวกเขาก็พบเข้ากับกระจก แต่ว่าแดกคิวล่านั้นไม่มีเงาในกระจก พวกเขาจึงลองแตะดูและพบว่ามันคือประตูมิติที่เชื่อมมายังปราสาทหลังใหญ่ของแดกคิวล่า เมื่อเข้ามาพวกเขาก็พบกับลูกๆแดกคิวล่าเต็มไปหมด พวกเขาบังเอิญเจอเข้ากับอีกอร์ เขาจึงถามหายาถอนพิษ werewolf จากมัน แอนนาและคลอคุมตัวอีกอร์ไปเผื่อมันบอกทางผิด แต่อีกอร์มันเหลี่ยมยิ่งกว่าเพชร พวกเขาจึงถูกมันขังไว้ในห้องยา เมียของแดกคิวล่าได้เข้ามาทักทายแอนนา เธอจึงผลักลูกแก้วใส่ และสาดน้ำร้อนใส่ประตูเพื่อให้คาวเอายาถอนพิษหนีไปก่อน ในขณะที่กำลังเอายาถอนพิษไปส่ง อีกอร์มันก็เข้ามาหวังที่จะฆ่านักบวช ทางด้าน Van Helsing ก็รีบมาช่วยแฟรงเกนสไตน์ไว้ ก่อนที่แดกคิวล่าจะคืนชีพให้ลูกๆมันอย่างสมบูรณ์ เหลือแค่การช็อตสายฟ้าอีกครั้งเดียวเท่านั้น ลูกๆของมันก็จะคืนชีพได้อย่างสมบูรณ์แบบ และแล้วการคืนชีพอย่างสมบูรณ์ก็สำเร็จ ลูกๆของแดกคิวล่าได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยแรงช็อตจากสายฟ้าแฟรงเกนสไตน์ตกลงมาจากยอดของปราสาท เขาพยายามหาสายสลิงจับไว้ ด้วยความบังเอิญสายสลิงไปเกี่ยวอีกอร์และช่วยคลอไว้ได้ทัน คลอเหวี่ยงแฟรงเกนสไตน์มาช่วยแอนนาไว้ได้ทัน เมื่อเสียงระฆังเที่ยงคืนดังขึ้น Van Helsing ก็ได้กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าแดรกคิวล่าจึงเฉลยว่าคนที่ฆ่าเขาตายในฐานะมือซ้ายของพระเจ้าก็คือ Van Helsing นั่นเอง ตำนานแวมไพร์และมนุษย์หมาป่าจึงเข้าต่อสู้กัน แวมไพร์ตบแล้วก็เตะแล้วก็ต่อยแล้วก็ตบแล้วก็ถีบ เมื่อตีไม่เข้าเขาจึงพยายามหนี ทางด้านแอนนาก็ได้รับยาถอนพิษมาแล้วแดรกคิวล่าที่สู้ werewolf ไม่ได้เขาจึงเอาแต่หนีแม่งอย่างเดียว และพยายามเกลี้ยกล่อมให้แวนมาเป็นพวกเดียวกับเขา ระหว่างที่แดรกคิวล่ากำลังจะสิ้นใจฤทธิ์ของ werewolf ก็หมดลงทันทีแดรกคิวล่าพยายามไล่ต้อนแวนด้วยความเหนือกว่าอีกครั้ง แต่เขากลับประมาทและถูกสังหารโดยมือซ้ายของพระเจ้าอีกครั้งทำให้ลูกๆของพวกมันตายตามด้วยเช่นกัน แอนนารีบเอายาถอนพิษมาฉีดให้แต่ก็ไม่ทันซะแล้ว คลอจำใจต้องใช้หมุดเงินแท้เพื่อฆ่ามนุษย์หมาป่า และพบว่ายาแก้พิษ werewolf นั้นถูกฉีดเข้าไปแล้ว ทางด้านแอนนา เธอได้จากไปอย่างตกใจและไม่ทันตั้งตัว ทั้งคู่จึงทำพิธีสวดศพให้กับแอนนา ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ FastStoryTh ด้วยนะครับ